ผมเนี่ยบอกนะ
เออ
ตำตั้งแต่เด็กแม่ผมให้ตำตั้งแต่เด็ก
ส้มตำ
ไปไม่ทันจริงๆอ่ะ
ไม่ทัน
ไปไม่ทันจริง
ไม่ทัน
อันนี้ไม่ทัน
โยนมาเลยอะไรอยู่บนโต๊ะผมหยิบใส่หมดเลยมาเดี๋ยวของที่เขาเตรียมมา
เฮ้ยทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่ต้องเรียง อยากใส่อะไรใส่เลย
เงื้อใครเยอะกินก็ไม่กินกูรู้ กินแล้วคือไอ้เติร์ด
โคตรน่ากินนะครับมา
จะมืดแล้วเออ
มา
ไม่ใช่
เอาเลย
ไม่เอา สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการเต็มปะล่าครับผมนะฮะเต็มปะล่ะเต็มปะล่ะเออเต็มปะล่ะเต็มปะเราอะเต็มปะ
เออเต็มแล้วเออ เต็มเลยบางวันก็เต็มบางวันก็ไม่เต็มอ่ะ
ขาดขาดเกินนะฮะ
เราอะไรอ่ะ
อ่าแล้วผมนะโดยวันนี้เราจะมาทำส้มตำกุ้งสดกันแต่ว่าน้องข้าวฟ่าง
อืม
กินดิบไม่ได
กินกินไม่ได้ก็อาจจะเป็นตำกุ้งลวกนะ
้
อืม
วันนี้ใช่ครับผมนะโดยวันนี้เราจะอยู่กับ
ใช่ครับ ใครใครอ่ะ
ใครเราอะใคร
อ๋อผมว่าเจอเกมซิ่งครับผม
อ่าแล้วก็นี่ก็เป็นพี่เจมราฟานั่นเองครับผมนะแล้วก็ตรงนี้
ข้าวฟ่าง Summerr ค่ะ
อ่า และคนสวยสุด
ฮารุ ฮารุ H R J ฮารุจ๋าค่ะ
อ่านะฮะโดยวันนี้เราจะให้น้องฮารุตำส้มตำตำเป็นไหม
ตอมเป็น
อ่าเนี่ย
เป็น
เราต่อคนนะ
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
โอเคงั้นเดี๋ยวให้สาวๆแล้วผมนะครับเป็นคนทำการแบบว่าตำเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเป็นการช่วยช่วยอะไรช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะฮะช่วยอะไรไม่ได้ก็ทำกันไปเลยนะอ่ะเริ่มเลยเราต้องเริ่มจากอะไรก่อนทำส้มตำ
ฝานมะละกอ
จัดไปทำไม่เป็นทำไง
ใช่
ไม่เป็นเหมือนกัน
เอา
อันดับแรกต้องปอกมะละกอก่อน
อ่
อ่าถูกอันดับแร
อ่
าปอก
กปอกมะละก
า
มะละกอนี่
อก่อน
อันนี้อ่ะ
ไม่รู้อันนี้ป่ะอันไหนอ่ะ
อันนั้นมั้ง
อันนี้ขูดรอขูดรอขูด
อ๋อ รอ
อ่า
อ่าไม่รู้หยิบหยิบมาหมดแล้วเลือกเลย
แปลกๆแล้ว เริ่มเริ่มก็แปลกแล้ว
ถึงมีสองลูกก็ช่วยๆกันนะเดี๋ยวเราเราเยอะให้กำลังใจให้กำลังใจ
ไฟ
อุ้ย
อ่า
มันจะค่อนข้างลำบากนะหนูถนัดซ้ายอ่ะต้องพี่แล้วแหละ
อ่า
หายไปเนี่ย
อ่า
เราต้องทำยังไงเราต้องเราต้องตัดอันนี้ออกก่อนไหม
อืม
เกิดมีอีกลูกนะยืนดูอยู่มีอีกลูกนะ
ถนัดซ้ายผมอ่ะ
จะใช้เมื่อไหร่
อ่าซ้ายเมื่อไหร่
ถนัดเมื่อกี้
สภาพบ้า โอ้ยยากเหมือนกันนะ
นี่คนว่างๆแกะกุ้งสิครับรออะไร
เออจริง
ทำตัวให้เป็นประโยชน์นะคะ
แกะแกะแกะ
คนดูว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ยากนะ
ยากอ่ะ
ไม่ง่ายนะแล้วดูลิสต์ออกมาโคตรสวยอ่ะ
เออยากเหมือนกันนะ
ใช่
ได้
ได้หรอ
เฮ้ย
ได้กี่โมง
ไอเราอุตส่าห์ดีใจนะขอโทษได้ไหมล่ะก็คนทำไม่เป็น
จากที่เคยจับปืนเนี่ยผันตัวมาจับมีดตอน
อ่า
จริง
นี้
จากที่เคยจับสนงสไนบาลงบาเลตวันนี้ต้องมาจับมะละกอ
ถูก
เออ
เจอเสร็จแล้วอ่ะเอาไปตำ
ครับ อ่าโอเคใส่เลย
ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ห้ามอ่ะเราอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ไปทิ้งก่อน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ได้เลยค่ะมะละ กอ
โอ้ยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคนที่ติดตามเพจฮารุวันหลังไปดูอีกทีฮารุเปิดร้านขายส้มตำ เฮ้ยน้องเขาว่างทำจะได้กินแล้วนะทุกคนจากที่พี่ดูมาเฮ้ย
เออทีมงานคะ
ทำเป็นนี่นา
ไม่ทราบว่ามีอันเดียวเหรอ
ใช่มีอันเดียวครับ
อ๋อค่อนข้างกดดันเลยทีเดียว
โอ้ยไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดันทุกคนรอกินอยู่โอ้โห
เออ
ไวไปไวไปไม่ต้องรีบบอกแค่นี้ก็ได้อ่ะนี่เดี๋ยวบอกแค่นี้เลย กลางมาโอ้โหสับปะ แค่นี้เอาเปลือกไอ้นี่ไอ้นี่ ก็คือก็ดูอันนี้ล่าสุดอ่ะเพิ่งเอาไปใส่ไอ้นี่มาเปลือกมะละกอไปทิ้งมาแล้วบอกว่าบอกเจ็ดว่าเออเนี่ยเจ็ดเอานี่มาใส่เปลือกเจ็ดเอาเปลือกใส่นี่เอากุ้งใส่นี่ไหวไหม ด่าทีด่ามาทีดิ
เฮ้ย โอ้ยกุ้งตัวใหญ่จังวะ
ใช่เมื่อวานเลือกอย่างดีอะ
เจอเจอเจอปอกนี้อ่ะเนี่ย
ฮะ
ปอกปอก
ทำไม่เป็นเลย
ลองดิครับลองเออเร็ว
ลองเหรอ
อันนี้ไงแบบเฉาะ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 อ่ะเฉาะเฉาะเฉาะแล้วก็ขูดเอาอ่ะ
เร็วเร็ว ลองเออเจาะเนี่ย เอาลองดูลองดู
ใช่ใช่อะ
สับดิสับ
เอ้า
โอเค
สับสับสับปึ๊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 บ
ทำไมถนัดขวาแล้ววะ
เอ้ย
มันไม่ยากหรอกครับผมอะ
เอ๊ะมีแววแล้วนี่เอาว่ะ
ธรรมดาผมเนี่ยบอกนะ
เออ
ตำตั้งแต่เด็กแม่ผมให้ตำตั้งแต่เด็ก
ส้มตำ
ไปไม่ทันจริงๆอ่ะ
ไม่ทัน
ไปไม่ทันจริง
ไม่ทัน
อันนี้ไม่ทัน
โยนมาเร็วอ่ะ
อันนี้ไม่ทัน
ไม่ทัน ดูสามัคคีอ่ะ
ดูสามัคคีเวอร์
ใช่ไหม
อืม
ถูกป่ะพี่
ดูแบบได้กลิ่นอายว่ากำลังจะได้กิน
ถูกป่ะ ถูกป่ะ
ถูกรู้สึกว่า
ตอนแรกคิดว่าแบบตอนแรกแอบเป็นกังวลคิดว่าเฮ้ยจะไปกันรอดไหมนะทำเป็นไหมนะ
พี่ถูกป่ะอย่างเงี้ย ทำไม่เป็นเลย ทำไม่ดูอย่างเงี้ย
ไม่รู้สึกว่ามันจะอร่อย
ใช่แต่ตอนนี้
รู้สึกว่ามันจะอร่อยแต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นว่าแบบความอร่อยลอยมาแล้ว
ตอนเนี้ยตอนนี้จะได้กินไหมเนี่ย
เจอเจอเจอทำอะไร
นี่มันเป็นอย่างเงี้ย
เออก็ใช่ไง
เขาก็เอามีดต่อสิไม่เขาก็เอามีด
ใช่ป่ะ ใช่เหรอ
ใช้ใช้ใช้อันเดิมใช้อันเดิม
อันเดิม เขาใช้อันเดิมสิ
ใช้อันเดิม
อ๋อแล้วก็อันนี้อย่างเงี้ยนะ
สับสับ
ใช่
เออแบบบางๆ
เออ
เออ
อ๋อ
อ่ะบางๆอ่ะแค่
โอ
เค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 
แบบผิวมันอ่ะ
้
เออ
ผมก็หยอกเฉยๆแหละเอาจริงๆอ่ะ
โอ้โหข้าวฟ่างดูหนูลูก
มองเห็นอนาคตเลยค่ะ
โอ้โห โอ้ยเห็นเจิดทำแล้วเหมือนตอนนอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยคุณนี่เด็กดูเยอะนะครับเนี่ยรายการนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เริ่มเป็นมืออาชีพ
เฮ้ยฮัลโหลนี่เดี๋ยวเจอเจอตำของเจอคนเดียวเลยอันเนี้ยเอออันเนี้ยอันนี้ของคุณไง
อ้าวเฮ้ย อ๋อ อ๋อคือ
เออเออเออ
ต้องเข้าใจแบบผมทำไงให้พี่ๆชิมให้พี่ๆชิมให้คะแนนเอ้ย
อ๋ออย่างนี้ อ๋อ เออได้เดี๋ยวแยก
เออเออ
นะ
ครกเลยเดี๋ยวแยกครก
เออแยก
เออแยก
พี่พี่โมด
แยกพวกเลย
เลยแยก
โอเค
พี่
เลยแยก
อ่า
โมดมีตะครกไหมพี่โมด
เลย
มีครบสองอัน
มีโอ้ยมีเหรอโอ้ยดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยว
แยกเลย
เพราะว่า
งั้น
สามหนึ่ง
เอาอย่างงี้เขา
เออเอาดิสาม
แยก
เขาก็
หนึ่ง
เลยสามหนึ่ง
เขาก็ทำให้ผมชิมผมก็ทำให้เขาชิมอ่า
เออ
เออได้เอาเอา
ฮะ
เออ
เอาเอาเอาแยกครกเลยฮะ
ไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยทีมงานให้คะแนนดีกว่าทีมงานให้
เอาเออไม่ดี เออทีมงานคะแนนเออได้ได้ได้
เออ
ให้ทีมงานให้ดีกว่า
ได้ไม่มีปัญหา
คนคนแพ้อ่ะคนแพ้
เออ
ฮะโหเอาอย่างนี้เดี๋ยวทำแล้วโห
เออคนแพ้โดนอะไร
ถามหาคนแพ้เลย
คนแพ้ถอดเสื้อกลับบ้านอ่ะเฉพาะผู้ชายผู้ชายเออถอดเสื้อกลับบ้าน
อ้าวโห โอ้โห
กล้าเปล่า
คนแพ้คนแพ้กินส้มตำแบบพิเศษไหม
ผู้ชาย
โอ้โหนี่ไง
แบบ special อะไรเงี้ย
เออ
กินคอนเทนต์ไวซะด้วย คิดไวซะด้วยแหม คิดถึงคนแพ้ซะแล้วยังไม่ทันปอกเสร็จเลยอ่ะ
เออ มาครกพร้อมตัวพบกับครกของเจิดครับ
นี่นี่ของสามคนใช่ไหม
เบิกตัวค่ะเบิกตัวโคกค่ะโอ้โห
อ่ะใช่ครกเจิด
เฮ้ยพอดีกินเขาเรียกว่าพอดีคำ
พอดีคำเลยนี่ก็พอพอดีมือเหมือนกันอันนี้
เออค่ะ
คำเดียวไปหวันนะนะ
พอดีมือเหมือนกันไม่อยากนึกภาพเลยว่ะ
ถือว่าจัดแจงกันเรียบร้อย
พี่เจมส์
ครับ
บอกหมดแล้วนะ
เฮ้ยเอาเรื่องไม่ใช่
ไหวป่ะ
อุ้ยแป๊บนึงนะ
ละ
เอาไม่ทำไม
คืออยากจะแซ่บกันแค่ไหน
เออเอาเผ็ดๆเลยเผ็ดๆเลย
อยากจะแซ่บได้
เอาแซ่บมากๆเลย
เทเลยนะ
บอกกันมา
ใช่ไอเราก็เป็นคนอ๋อเยอะๆเลยอันนี้ก็น่าจะแซ่บไป
แซ่บไปไหมอันนี่นะ
เอา
มะเขือเทศเหรอ
เออ
นี่แล้วนะ เอาอีกไหม
ได้ได้แล้วเลยพี่ว่า
ได้เลยมั้ง
ไออันนี้ไม่ใช่จาน special นะเราอันนี้เรากินอร่อย
อารมณ์นาวมะเขือเทศ
โคกู
ขอน้ำตาลหน่อยค่ะ
เฮ้ยเริ่มได้กลิ่นความอร่อย เฮ้ยนี่มาแล้วคนดูทีเด็ดนะครับอันนี้บอกเลยว่าเป็นทีเด็ดคืออะไร
น้ำตาล
อ๋อเป็นน้ำตาลปี๊บใช่ไหม ใช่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  เนี่ยจะชนะเรายังไงแค่ครกเราก็กินขาดแล้วอะ
จริง
จริง
ฮารุคิดแต่พี่ไม่ดูครกเขาก่อนกับครกเราแค่ครกเราก็กินขาดแล้วอะ
จริง
จริงอะไรล่ะเราเธออยู่ฝั่งนู้น
เออไม่ทราบว่าฝั่งนู้นไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปอกเยอะไปทำไมครับในเมื่อโคกมาแค่ อยากถามมากเลยไหนใครคนซื้อโคกมาวะขอไปคุยดิ
พี่โมด
ถามเลย
พี่โมดซื้อ
ใครซื้อโคกมา
พี่โมดซื้อ
เรียกเลยเรียกมาเลยเรียกมาเลย
เฮ้ยพี่โมดคนที่คกออกมานี่นี่เจ็บบอกเรียก อะไรอะไรนี่คุณบอกให้เรียกผมเรียกอะไรเลย นี่
โอ
อุ้ยมีเม็ดอะไรด้วยเต็มหมดเลย
้ยความแซ่บมันอยู่
โอ
เอ้ยคืออะไร
ตรงนี้้
ย
ไม่เหรอ
ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอาออกเลยปะ
โอ้ยเฮ้ยเริ่มเป็นแล้วอ่ะเฮ้ย
โอ้มันจะเป็นตาแซ่บเอาหน้าแบบเนี้ย
แอน
มันจะเป็นตาแซ่บเอาดิ
แค่กินคือรู้แล้วเนาะ
นี่
ฮารุเอาเอามะละกอมา
เราเริ่มทำนะครับผมนี่คือโค้กของเรานะครับผม
ชิม
เย้
นะ
โชว์ไป
ลีลา
คะ
หนึ่งที
กินลายลีลามาว่ะ
ขอช้อนหน่อยค่ะช้อน
เอ้ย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 
โชว์ไปหนึ่งที เดี๋ยวตำให้ดูเอาจริงๆมากครับโค้กจะใหญ่แค่ไหนมันไม่ได้เกี่ยวที่ว่าความอร่อยนะครับตรงๆโค้กเล็กโค้กใหญ่ไม่สำคัญมันสำคัญที่ว่าคนตรงเนี้ยใครเป็นคนตำ
ช้อนอะไรเดี๋ยวพี่เจมส์หยิบให้ เรา เรากอเส้นก็ไม่ได้ยาวนะแต่ทำไมมันเลยคก
อะไรอยู่บนโต๊ะผมหยิบใส่หมดเลยมาเดี๋ยวของที่เขาเตรียมมา
เฮ้ย ทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกไม่ต้องเรียงอยากใส่อะไรใส่เลยก่อนหลังได้หมด
จริง
ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยกินได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
เลย
แล้วก็
อันนี้น้ำปลานะครับ
ไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ปลาร้าปลาร้า
เอ้ย
ขอพื้นที่ในการลวกกุ้งหน่อย
ตามให้หน่อยเลยน้องเอาไปใส่อะไรบ้างนะ โอ
ว้
โอ้
ย
าว
โอ้ย
โห
นี่ทุกคนพาพายาสลัด
โอ้ พัพยา
เต็มปะล่ะ
พัพยาสลัดบายเต็มปะล่ะ
ใครที่อยากจะกินอย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับกดแชร์กดติดตามด้วยเป็นไงครับอยู่เป็นมั้ยล่ะ
แป๊บนึงนะเราอร่อยโดยที่เรายังไม่ได้ใส่อันนี้หรออุ้ย
เนี่ย
ผมบอกเลยพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว
เฮ้ยรถมือ รถมือ
ก็พลาดแล้วไม่ได้ใส่รสดีอะพลาดแล้วพูดเลย
ได้ดิได้ดิ
อ๋อได้ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องกุ้งไปอยู่ดี
A few minutes later.
อยากแซบเยอะใส่เยอะแซบน้อยใส่น้อย
พี่แซ่บเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น
เออแซบเท่าไหร่ใส่เท่านั้นอ่ะ
ได้แล้ว
สักพักน้องหมดหอน้องบอกหนูแซบเกิน น้องบอกหนูแซบเกิน ฮารุเอาใหม่
เก็ตหมดหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรรสดี
มาแล้วจ้า
โอ้โห
นี่อันนี้ของของจริงแล้ว
อันนี้ของจริงแล้วอันนี้ของจริงแล้ว
ตกแต่ง
พี่โมนครับผมเห็นคนนี้ยุ่งกับเตานานมากครับเกือบสิบนาทีแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ได้กินแล้วกุ้ง
ได้ป่ะมี
เอ้าโอ้โห โอ้โหแล้วเราต้องลวกอะไรก็ลวกกับหม้อนี่เนาะ เฮ้ย ไหนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยตำไทยบ่เฮ้ยมีปลาร้านะใส่ปลาร้ายัง
เฮ้ยแต่ปลาร้าด้วยแต่ปลาร้าด้วย
เออ
น้ำปรุงน้ำปลาเลยหรือยัง
บางคนเขาไม่กิน
ไม่เป็นไรอยู่นี่กินทุกคน
เออ
เฮ้ย โอ้โห
คำเดียวขึ้นสวรรค์
โอ้โห นับข้าวหน่อย
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของที่ต้องมีนะครับผมจะหาเพิ่มนะครับเพราะว่าส้มตำเนี่ยมันต้องใช้จริงๆนะพวกนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องใช้ด้วยเพราะว่าแถวบ้านผมใส่แบบนี้ประจำ
อ่าก็อยากจะบอกกรรมการว่าโชคดี
อย่าไปคิดมากมันก็เค็มเหมือนกันเลยแม่ก็ไม่ต่างอะไรจากน้ำปลาหรอก
ไม่แต่เมื่อกี้ปลาร้าหกไปแล้ว
เออกินได้พี่โอ้โหคนอีสานไหมเนี่ยคนอีสานโอ้โหแล้วใส่ปลาร้าเยอะๆต้องใส่เยอะเข้มข้นเข้มข้น
อ๋อ
แล้วขอชิม
แบบว่า papaya salad go inter ไหม go inter papaya salad go inter นี่ เคยได้ยินข้าวผัดอเมริกันไหม
นี่ขยันซะด้วยขยันหยิบ
ข้าวผัดอเมริกัน
ขยันหาช็อตหา
ส้มตำอเมริกันเลย
อันนี้ครับสูตรลับครับสูตรลับ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายไปถ่ายมารู้สึกฟองจะออกปาก สภาพ
อร่อยบอกเลย
อืม อร่อย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอ
บ้านผมทำบ่อย
อร่อยอร่อยจริง เดี๋ยวมาเข้าห้องน้ำเหมือนนะฝากเฝ้าคิวให้หน่อย
อันนี้อุปกรณ์ ทำอีกจานหนึ่งโดยอุปกรณ์พวกนี้เพิ่มเลย สแน็คแจ็ค
เอามาทำไม
ปัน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 
อันนี้ส้มตำหรือผัดผัก
ไม่อันนี้กับแก้ม
บอกนะ
ผักนอกผักนอก
เส้นมะละกอปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แก้ม แต่อันนี้แบบแทนแทนพริกขี้หนู
โอเค
อันนี้แทนน้ำตาลปี๊บ
อ่า
ใส่กันไปยังไง
เออฝั่งหนูใส่น้ำตาลยังคะ
ใส่แล้วครับ
ก็เดี๋ยวทำอีกครกหนึ่งก็ได้ครับ
อ่าทำอีกครกหนึ่ง
เพราะอันนั้นเดี๋ยวทำให้กรรมการชิมใช่ไหม
ใช่
แต่ของไม่ดีเลยว่ะเล่นหมดว่าชายหญิงไม่เกี่ยวนะ ชายหญิงไม่เกี่ยวนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
ว้าว
ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่โตกว่าไงเพราะว่าเด็กเขาก็อยากให้
เป็นเด็กๆเพราะว่าคนใหญ่เขาต้องกินอะไรที่มันเพื่อสุขภาพ
อ๋อ
อันนี้เราใส่เลยไหมกุ้งเนี่ยกุ้งเราเลือกเห็นเลยนะคุณดู
ใส่เลยใส่เลยจัดแบบจัดจานเลยพี่เจมพี่เจมแบบจัดจานเลย
จัดจาน
เออจัดจานเลย
อ่า
ฟังรู้แล้ว โคกนี้
เลย
ให้ฮารุกับพี่เจมเป็นคนปรุงดีกว่าเดี๋ยวฟังจะตำให้
ชิบหายแล้ว
ก็จะมีหน้าที่ตำดีกว่าเราเราสลับหน้าที่กันบ้างโอ้โห
วัตถุดิบนี้ใช่ป่ะ
ถูก ไป เฮ้ยพี่ขบเฮ้ยพี่หยิบมะม่วงหน่อยดิเนี่ยได้เลยเนี่ย มะม่วงจิ้มน้ำปลาหวานเนี่ย
โอ้โห
กินแก้เผ็ด
อันนึงนะทุกคนอันนี้เราทำอะไรอยู่อ่ะ
เห็นเยอะกินไม่กิน
สงสารกรรมการ
ใครเยอะกินผมไม่กิน เฮ้ยนี่ของเขาเสร็จแล้วนะ นี่ของเขาเสร็จแล้วดู
กุ้งหนึ่งตัว
เฮ้ยน่ารับทานอยู่นะ
ใช่
เออเฮ้ยมะนาวค่อนข้างแปลกอ่ะ
แบบสายพันธุ์เกียร์
This is our lemon
มะนาว มะนาวครกแรกเปรี้ยวมะนาวครกนี้ออกหวานหวานใส่น้ำผึ้งออกใส่น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งหน่อยหน่อย
เดี๋ยวมีผู้เชี่ยวชาญ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารโอ้ยตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารกำลังนั่งกินอาหารอยู่พอดีเลย
เชฟมาด้วย
ใช่มามาพี่บีครับนี่ครับผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเดี๋ยวต้องบอกกันว่ากำลังทำส้มตำแข่งกันอยู่พี่บีพี่บีดูจานผมนี่คือจาน
ต้องบอกว่าจากที่ผมฟัง ingredient แล้วผมนั่งดูมานานเนี่ย
เออ
ผมว่าอันนี้จริงๆแก้เผ็ดดีนะเจ๊ลองสักหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวถามพี่บี้ก่อนดีกว่ารสชาติส้มตำที่ดีต้องรสชาติเป็นยังไงครับ
จากประสบการณ์
ยากสูงยังงงเลย
ตามแบบฉบับของอีสานแล้วเนี่ย ต้องมีรสที่มันแบบกลมกล่อม เปรี้ยว เค็ม แล้วต้องบอกว่ามันต้องมีความหวานแปร่มนะของน้ำตาลมะพร้าวให้มันแบบนัวที่สุด นี่คือรสชาติที่ดี แต่จากผสมส่วนผสมแล้วตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง
พริกป่น
อะไรพริกป่นด้วย
มะเขือเทศ อันนี้
เรียกได้ว่า
อันนี้มะเขือเทศ
ตัวชูโรง ตัวชูโรง
อร่อยแน่นอน รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย
เฮ้ยมันน่ารับทานอยู่นะพี่
เฮ้ยแต่มันเหมือนมันเหมือนยำมะม่วงนะ
ใช่ไหมมันน่ารับทานอยู่
อะไรโชว์โชว์โชว์จาน
อย่าเพิ่งบอกรสชาติตอนนี้อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกตอนนี้เดี๋ยวผมไม่กล้ากินอร่อยไหมอะบอกแค่ว่าอร่อยไหมก็พอแต่ห้ามพูดว่าไม่อร่อยนะ อะไรผมกินคำโตๆเลยแล้วกันคุณดูครับนี่
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
นี่ดูคำโตๆเลย
ดูหน้าดูหน้าอร่อยมาก กรอบกรอบมากเสียงกรอบ
เป็นไงคะพี่เจมส์
อร่อย
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
ป้า อร่อย
อร่อยลูกนุอร่อยมาก มีน้ำ
น้ำไม่มีน้ำไม่มีน้ำไม่มี
อูมามิ
อูมามิ
เฮ้ยแต่จริงๆมัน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 อร่อย
รสชาติมันกำลังดีนะผมว่า
รสชาติมันดีกว่าที่คิดนะ
ไม่เผ็ดมาก
รสชาติมันดีกว่าที่คิด
ผมมองว่า ไปกินกินได้นะ
หนูขอด้วยหนูขอด้วย
ไม่แย่ไม่ดี
โอเคผมเนี้ยนี่ตอนนี้ผมเนี่ยแต่ละจานเนี่ยเราก็ทำออกมาแล้วนะผมนะนี่อันนี้ของฝั่งนู้นเนี่ย อ่านี่เลยครับผมนะของฝั่งนู้นนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ของบนโต๊ะครับผมเนี่ยให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปด้านในกันเราจะไปนั่งทานแล้วก็นั่งให้คะแนนกันนะผมนะโอเคครับผมเนี่ยไปเดี๋ยวผมนี่
พร้อมหน่อยครับ
พบอะไรของมันคนดูนี่พบอะไรเนี่ยเอาไปเก็บเอาห้ามาโอเคครับผมนะขออนุญาตเคลียร์โต๊ะแล้วก็ส่งต่อไปด้านในครับผมไป
ไปเจอกัน
Go
โอเคผมเนี่ยฮะตอนนี้เราก็ย้ายส้มตำเข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วผมเนี่ยฮะโอ้เรียกว่าหน้าตาน่าทานเหลือเกินผมนะมามาใครทำจานไหนกินจานนั้นเอาไปไป
โอเคเลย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 
จานไหนจานนั้นจานไหนจานนั้น
เอ้ย
เราทำด้วยกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
เปลี่ยนคำพูดไหมครับเอ่ออยากกินจานไหนก็กิน มาเลยครับผม
อันนี้เส้นมะละกอหรือก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นี่ที่ที่ที่เจิดทำได้เลยดูดูมาไม่มีความเป็นเส้นไม่มีความเป็นนี่เลยอะดูดูดูรู้เลยใครเป็นคนหั่นเส้นมะละกอมาชอบกินส้มตำด้วย
โคตรกรอบ
อืม
อืม
แซ่บเป็นอะไรครับว้าว
ใช้ได้นะ
โอเคครับเดี๋ยวระหว่างที่กินกันนะครับเดี๋ยวมีเกมมาให้เล่น
เกมอะไรอ่ะ
เกมคำถามง่ายๆครับมีบทลงโทษด้วยนะพี่นะ
อันนี้แพ้แพ้กินจานนี้หรือเปล่า
มีมีอีกจานหนึ่ง
มีเหรอ
เอาละ
มา
เอาละ
กติกานะครับก็คือใครตอบคำถามเป็นคนแรกได้หนึ่งคะแนนถ้าเกิดใครได้คะแนนน้อยที่สุดก็กินจานที่
คนเดียวอ่ะพี่คนเดียว
คนเดียวเลย
ตายแล้ว
เป็นฝีมือของเชฟบีเคซี่
โอ้ยอย่างนั้นไงแพ้ดีกว่าเชื่อใจพี่พี่บี
แต่ฟังไม่เชื่อ
เอาแล้ว
ถ้าไม่เชื่อ
เจิดเชื่อไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันต้องมีอะไรพิเศษมาแน่
ๆแล้วผมเริ่มเลย
อ่ามามา
มาครับภาพแรกครับเขาคือใคร
เฮ้ย
พี่เจมส์ครับ
เจมส์ลาวาครับ
เจมส์ลาวาผิดครับ
อ้าว
อ้าว
โอโอเมก้า
โอเมก้าผิดครับทราบไหมครับสองสาว
ไอ้หัวมือแบบนี้คนเดียวมือแบบนี้
เออ
ด้วยเฮ้ยเจมส์เหรอ
เอาหน้าใครมาแปะในทุบเลยนะเอาใครไปโอเมก้า
เจมส์โซซิฟ
พี่เจมส์พี่เจมส์หมดแล้วหมดแล้วผิดครับอ่ะคำใบ้นะอยู่ในพวกเรานี่แหละ
จะตอบไปเจิดเนี่ยจะตอบไปเจิดเนี่ย
เจิดเจิดโดนแบนฮารุฮารุตอบ
เจิดเจิด
เจิดนะคำตอบคือ
ใครเป็นช่างหาทำวะแล้วดูรอยลงรอยสักกางกงกางเกงของคุณทั้งนั้น
ก็ว่า
หาย
เลย
ใครเป็นคนทำวะ
ภาพต่อไปครับสามพยางค์ครับสามพยางค์ภาพแรกครับมองเห็นเป็นอะไรกันครับภาพแรก
มองเห็นเป็นเก้าอี้นั่ง
เป็นที่นอน
สระครับ
เป็นสระสระถูกต้องนะสระถูกต้องนะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะพี่เจิดครับ
สบายดี
สบายดีสบายดีก็สามพยางค์
อ่ะเอาครับ
เอาพี่เจมส์ครับ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
แล้ว
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
มัน
เฮ้ยมันสไปเดอร์แมนได้ไง
เอาแม่
แล้วบอกสามพยางค์โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ฮัลโหลครับ
โอ้โหโอ้โหขอไปท้วงเลย
เปล่า
หลังม่านต้องให้คะแนนทุกคนนะครับอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่แค่ผิดพลาดแบบแค่ผิดพลาดแบบไปพยางไม่ได้ต้องให้เต็มนะ
หลอก
เขาสับขาหลอกเห็นไหมสับขาหลอกสับขาหลอกเฮ้ยใส่ไปเลยสองคะแนนเนี่ยขนาดคิดว่าสามพยางค์ยังตอบถูกคิดดูก็เก่งขนาดไหนอ่ะใส่ไปเลยสองคะแนนใส่ไปเลยสองคะแนนแค่ดูขนาดแบบเขาหลอกแล้วอ่ะ
ผมยังไงก็ผมเมื่อกี้
เถียงลบหนึ่งคะแนนเถียงลบหนึ่ง
ใช่ไหม
คำถามต่อไปนะครับ
มาเลยเว้ยหนึ่งคะแนน
มาครับห้าพยางค์ครับนึกออกกันไหมเอ่ยภาพแรกครับภาพแรกเป็นอะไรครับ
เป็นพระไงพี่ภาพแรก
ภาพที่สองเหมือนกันนะครับเด็กชั้นอะไรนะ
เฮ้ยกูรู้แล้ว
เฮ้ยพี่โมดรู้แล้วนะครับ
พระปฐมเจดี
พระปฐมเจดีย์ถูกต้องครับ
โอ้ยดูฉลาดขึ้นมาเลยอ่ะดูฉลาดขึ้นมาเลยอ่ะดูสวยดูฉลาด
มงเลยค่ะ
มงลงมากแม่ไปครับต่อไปครับ
คำถามต่อไปครับอันนี้เจ้าหญิงองค์ใดไม่มีขี้มูกครับ A เอลซ่า B สโนไวท์ C ลาพันเซล D ซินเดอเรลล่าครับ
เอลซ่า
เอลซ่าครับ
Snow White
ได้ครับ
Snow White
สโนไวท์ครับ
อ่าต่อเป็นเอ่อซินโดเรลล่าอะไรครับ
ซินเดอเรลล่าอ่า
ผมลาพันเซลแล้วกัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอยากรู้
ทำไมพี่เจมส์มันถามพี่
ครับเอาเบอร์ครับซินโดเรลล่าเออไม่มีแล้วชอบฟัง Tattoo Colour เพลงซินโดเรลล่าแค่นั้นเลยไม่มีอย่างอื่นเลย
แล้วทำไม
Snow White คนแคะทั้งเจ็ดจ้ะ
จะตอบอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออว่ะ
อ้าวมีคนถูกนะ
เฮ้ย
อ่ะรู้ถูกนะ
อะไรอ่ะ
เฉลยครับ
สโนไวท์ไงคนแคระทั้งเจ็ดไง
เจ็ดนะ
โอ้ย
อะไร
อ่ะคำถามต่อไปครับ
เอาแล้ว
อะไรมีสี่ขาครับพอนึกออกไหมครับปูอะไรมีสี่ขา
อุทัย
ปูไทยขนมนะ
ไม่เลยค่ะทีมงาน
เอ่อเอ่อมีต้องไปเป็นเหมือนเราไปชายหาดนะครับเราต้องไปปูเสือ
เฮ้ยปูเสือ
ปูเสือ
ทำไมครับ
แล้วแล้วปูเสือยังไงครับ
ขอตอบครับ
แล้วสี่ขา
ขอตอบปูเสือครับ
ครับ
เพราะว่าเสือมีสี่ขา
ยังไม่ใช่
ปูเสือแล้วมีคนนั่งสองคน
ถือว่าถูกต้องนะครับ
โอ้โห
กว่าจะได้คะแนน
เก่งนั่งค่ะนั่ง
โอ้โหผมมาสายกีฬาแล้วด้วยสิ
อ่านักกีฬาคนนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าอันนี้ผมบอกเลยนะผมขออนุญาตตอบเลยด้วยความที่ผมดูกีฬามาบ่อยนะอันนี้คนนี้เป็นเป็นนักกีฬาที่ชื่อยานิฮัมเททูคุมโปติดตามเขาอยู่กับตอบข้อ C ครับ ครับ
แล้วท่านอื่นนะครับ
ข้อดีค่ะ
ข้อดี
ข้อดีครับข้อดี
ข้อดี
อ่าฮารุอะครับ
ข้อดี
ข้อดี อันนี้พิเศษให้เลย
อัน คิมโป
อ่าถ้าใครตอบถูกได้หนึ่งคะแนน
อ่า
เดี๋ยวบอกนะไปสาม
นี่ผมบอกเลยว่ามีคนตอบถูกครับ
กูรู้
ข้อนี้
กูฟังกูก็รู้แล้ว
เฉลยจากพี่ม้อยครับ
เป็นนักบาส
ครับ
ข้อสี่
ข้อสี่ยานิสอันเททู
คุมโป
คุมโป
อืม
ถูกต้องครับ
เฮ้ย ถามลุมหนึ่งก็ไม่ชนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่ยังบอกแล้วพี่ตัวยงกีฬา
โอ้ยเลขโอ้ยเลขเขาใช้แค่ที่เลย
ตอบครับ
ดู
เฮ้ยผมตอบครับ
เก้าหมื่นห้าร้อย ครับ
เก้าหมื่นห้าร้อย
ครับ
คนอื่นนะครับ
ผมแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนูตอบ
ควายนะครับ
ใช่
หนูแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแล้วกัน
อ่ะ
มีอันไหนเหลือไหม
กอไก่ข้าวฟ่างตอบ
มีอันไหนเหลือไหมอ่ะขอไข่เลย
อ่ะอันนี้มีคนถูกข้อหนึ่งนะ
เปลี่ยนได้ไหมครับ
เปลี่ยนได้ไหม
ใช่ครับ เปลี่ยนทันไหมครับ
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ยืจะตอบไปไม่เจอหน้าเราคอควาย
เฉลยนะครับเป็น
คอควาย บอกแล้วว่าคอควาย
เจอถูกต้องนะตอนนี้ตีนะ
ผมนี่อยู่แล้วผมเด็กเรียนเกียรตินิยมมันดับ
โอ้ย เก่งเหลือเกิน
ไอคนที่คำถามมาเอาเลขมาเยอะเลย
เอ้ย
ไอ้บวกลบคูณหารมาเยอะเลยเดี๋ยวจะถอด square root ให้ดู
โอ้ยไปครับข้อต่อไปเลย
อ้าว
คำถาม
ว่าง ไปซื้อทำไมลูก
ข้าวฟ่างครับ ซื้อเตาอบ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ บาท เหลือเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เดิมข้าวฟ่างมีเงินกี่บาทครับ
ตอบครับ ตอบครับ
ครับ
ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ
ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมครับ
ไม่พอดี พอดี
เขาลอยลำนะ
ผมอ่ะเป็นจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งซึ่งแซงบางคนมาตอนในปีนั้นผมแซงบางคนมาครับ อีกคนนึงได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่แต่ว่าตอนนั้นอะเขายังไม่ประกาศชื่อผมสรุปวันนั้นอะเขาลืมพอเขาประกาศชื่อทีผมครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับนี่อันนี้ใช่ครับติ่งไปหน่อยต่อครับต่อ
อ่ะต่อนะครับ หมดแล้ว
โอ้ เฮ้ยแล้ว
โอเคครับ เข้าสู่
นี่ครับนี่นะครับ
บทลงโทษหลักของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้
นั่นไง ใครวะอ่าแล้วก็ทีนี้ก็จะมาประกาศผู้ชนะนะครับอ่า
เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวเหรอแพ้เหรอ
จะมีสองเหรอ
โอ้โห
ยิ้มเจือนเลยอ่ะยิ้มเจือนเลยอะ
ชอบ
ชอบใหญ่เลย
ส้มตำ โอ้
A few moments later.
สวัสดีครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเมนูพิเศษนะครับ ซึ่งเรามีเกมสตรีมเมอร์ของเราเนี่ยได้เล่น
ครับ อืม
หากใครเนี่ยได้คะแนนน้อยที่สุดอะก็ต้องมากินครกพิเศษของผม
แน่นอน จากผมที่เป็นนั่งผู้นั่งกินข้าวอยู่ดี เข้าสู่ผู้ประสบภัยฉะนั้นผมก็เลยเตรียมเมนูพิเศษให้เขาเหมือนกัน บอกเลยว่า นี่คือเส้นมะละกอที่พวกเขาเหลือไว้ แน่นอนว่าเราไม่ใช้ ผมเตรียมไว้แล้วฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้ เปรี้ยวสุดๆ เราจะเปลี่ยนเส้นจากเส้นมะละกอ เป็นเส้นมะม่วงเปรี้ยว
พี่บีเป็นคนชั่วร้ายขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ปกติเราต้องใส่พริกกับกระเทียมก่อน แต่ว่าเราเป็นแบบสไตล์ไทยบ้าน
ครับ
เราไม่ปอกเปลือก
อ่า เดี๋ยวถามเบนซ์ก่อนดีกว่าว่าปกติชอบรสชาติส้มตำแบบไหน
ชอบเผ็ดไหมชอบเผ็ดไหม
ชอบกินรสจัดมาก
รสจัดมากเหรอ เอาสักสิบแล้วกันเก้า
คือส้มตำมันต้องเค็ม
ต้องเค็มด้วยเหรอ โอเคเลยเดี๋ยวเราต้องตำตรงนี้ตำตรงนี้ก่อน เฮ้ยผมว่าพริกมันน้อยไปว่ะผมว่ามันน้อยไปผมว่ามันน้อยไป ต่อไปครับ หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เลือกวัตถุดิบที่คุณต้องการครับ
เลือกครับ
ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวแสนอร่อย ฝาเขียวที่เอาไว้สำหรับผัด น้ำผึ้งแสนอร่อย ปลาร้าเพียวๆ
ชอบเค็ม
ชอบเค็มด้วย
โอเคกำลังพอดีนะ
กำลังพอดีหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลใส่ไหม
นิดนึง
นิดนิดนิดเดียวเดียวพอ
หวานน้อยช่วงนี้
หวานน้อยอ่าผมว่าเราต้องใส่มะเขือเทศ
ผมชอบแบบเป็น
เพราะว่า
สวยนะ
เราจะได้หลอกลวง ถ้าเราใส่อันนี้ไปเขาจะแบบรู้ไงว่าสีมันดูออก เราใส่นี้เพราะว่าเขาจะได้ไม่รู้
ใช่ประมาณนี้เลย
อย่างนี้เลย
อืมอย่างนั้นแหละ
มันจะกินได้จริงเหรอ
โอ้ยผมชอบแบบ
สักหน่อยแล้วกันนะๆใส่ไหม
คำใหญ่
ปลาร้าเหรอ
เอาไหม
ก็ดีนะคะ
ก็ดีนะอ่าเบาๆเบาๆ
เบามาก
เมื่อกี้หวานน้อยนี่
แต่น้ำผึ้งมีวิตามินนะ
ก็ได้อะ
อ๋อ เอามะนาวนะอาจจะเปรี้ยวอยู่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรอ่า แถมเม็ดด้วยเป็นไง ไปทางสนุกนะตอนนี้ ตำป่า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  ให้ให้กล้องดูอ่ะ
เห็นปะไม่รู้เห็นหรือเปล่า ชิมเหรอ
เฮ้ยไม่แย่ว่ะ
เฮ้ย
หรือเชื่อทำไมมันอร่อยวะ ผมว่าถ้าเราจะแกล้งจริงๆเราต้องเติม เราใส่ใส่ใส่เส้นใส่เส้นดีกว่า คือต้องบอกว่าวัตถุดิบนี้คือจริงๆพี่เจมไม่รู้นะคนที่ไปซื้อแบบอินกรีเดียนทั้งหมดเนี่ยคือพี่เจม แต่เรื่องเนี้ยความลับ ออกมาเพื่อแกล้ง แต่แม่งอร่อยเฉยเลย
เฮ้ย อร่อย
นี่ส้มตำ
ชื่อว่า
ส้มตำอร่อยเหาะ
จะแกล้งเขาแต่
ไม่แต่จะแกล้งเขาแต่ด้านอร่อยจริง
ตำแบบใดอ่ะ
พี่บี
โอ้ยแค่กลิ่นมะเขือเทศมันจะไกลเลยโอ้โหไม่ใช่กลิ่นซอสมะเขือเทศมันจะไกลเลยเฮีย
ผสมร่างกันก็คือ
ม
แล้วคือผักบุ้งจีนด้วยคนดู โอ้โหเดี๋ยวเขาดู
อืม
เงื้อใครเยอะกินก็มากินคนดู เจอโชคดีลูก
กลิ่นมะเขือเทศมันจะไกลเลยอ่ะ
ออเดอร์โดยเบนซ์เบนนี่ Channel แล้วพี่บีก็โอเครับออเดอร์มาก็ทำมาให้
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
เชฟทำตามสั่งซะด้วยนี
อื
่
ม
ตาย
พี่บีอุตส่าห์ทำด้วยใจ
จริง
ขอขอคำโตๆคำนึงแล้วกันไฮไลท์คลิปหน่อย
ว้
เออ
ขอไฮไลท์คลิปหน่อย
าย
เอาคำเดียวคำเดียว
ขอคำโตๆคำนึงเลยเพื่อคลิปมา
มา
มา
ไป
ไป
พร้อมนะไป
โชว์ข้างหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่ไม่ไหวแล้ว หมูแค่นี้ก็จะอ้วกแล้วหืมอ่านี่นะครับคนดูนี่หืมโคตรน่ากินนะครับมา
กินแล้วคือไอ้เติร์ด จะมืดแล้วเออ
มาเอาเลย
ไม่ใช่ ไม่เอากินเร็วๆจะได้จบอ่ะฮึบโอเคครับผมเนี่ยวันนี้ก็อยู่กับเต็มปลานะผมเนี่ยก็วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วเพราะว่าเจิดก็กินที่โดนทำโทษไปเรียบร้อยแล้วผมนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็เรียกว่าทั้งวันวันนี้ทั้ง
เอากิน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 อ่าเอา อืม
คุณเป็นอะไรครับเนี่ย
ขนมก็ เอาคือ
<laughs> คุณเป็นอะไรอ่ะ
มันกดแล้วกดทานด้วย
เออนะฮะโอเคครับผมนะฮะก็วันนี้ก็เรียกว่าได้เวลาอันสมควรแล้วแหละวันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะครับขอลาไปก่อนนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเต็มปะล่ะ อี พี ต่อไปครับผม
อี พี ต่อไปเจอกันนะ
เจอกันแน่นอนครับ
เอาเจอกินต่อเร็วเจอ
เจอกินต่อกินกินกินต่อกินต่อเอาเลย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 
กินเลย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